สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ แล้ววันนี้อยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Herofi ซึ่งเป็นเกมในลักษณะที่ทำให้คุณสะสมตัวละครหรือฮีโร่ของคุณ เอาไปผจญภัยนะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด พี วี พี พี วี อี เพื่อสะสมเหรียญสะสมของเอามาทำอุปกรณ์ครับ รายละเอียดของเกมนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกม Herofi เฉยๆนะ ไงฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็เพจ Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารเกม Nft ที่สำคัญสำคัญนะครับ เกม Herofi นะ ตอนนี้มีเปิด Whitelist อยู่นะครับ มีเปิด Whitelist นะ ใครสนใจเข้ามาทำ Whitelist ได้นะครับ ที่ในเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ ขั้นแรกคุณต้องมาสมัครก่อนละ Sign up Sign in ให้เรียบร้อยนะ ผ่านอีเมลของคุณนะครับ แล้วขั้นตอนในการทำเขาค่อนข้างจะเยอะนะ ผมบอกเลยนะ ผมไม่ได้ทำครับนะครับ คือจริงๆทำแล้วล่ะ แล้วไปติดค้างอยู่step สุดท้ายครับ ซึ่งเขาจะให้เราโอนเหรียญที่เป็นเหรียญที่ชื่อว่า แอล แซด นะครับ เราต้องไปทำการ swap แล้วก็โอนเหรียญ แอล แซด เนี่ยไปตามจำนวนที่เขากำหนด จำนวนเนี่ยไม่ได้เยอะนะ ราวๆสิบกว่าบาทเองครับ แต่มันต้อง swap แล้วก็เสียค่าแก๊สค่อนข้างยุ่งยาก ผมก็เลยไม่ทำนะครับ ใน step อื่นๆ เขาก็เป็นการเข้าไปร่วมจอยกลุ่ม Telegram เข้าไปกดไลค์กด retweet ตามปกตินะครับ แต่ใน step สุดท้ายคุณต้องโอนเงินนะ ก็ผมก็ติดอยู่ step สุดท้ายก็เลยมารีวิวตัวเกมเลยอย่างเดียวดีกว่านะครับ ในเว็บไซต์ของ Herofi นะก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ เกี่ยวกับตัวเกมที่เป็นระบบ พี วี พี พี วี อี มีระบบทัวร์นาเมนต์ซึ่งสามารถทำให้คุณสามารถหาเงินจากตัวเกมได้นะครับ เป็นลักษณะ Free to Play นะ สามารถเล่นฟรีได้นะครับ มีระบบ Tower หรือการไต่หอนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวผมขอยกยอดไปคุยใน Whitepaper ทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะมี รายละเอียดในหน้าเว็บไซต์มีตัว partner นะ ซึ่งไม่มีอยู่ใน Whitepaper นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่ง ซึ่งภาพรวมของตัวเกมนะก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเราดูจากภาพเนี่ยก็จะมีตัวละครตัวฮีโร่นะ มีดาวเนาะที่คุณเห็นด้านบนของตัวละครเนี่ย เกมนี้มีการอัพดาวนะครับ มีระบบตลาดซื้อขายนะ สามารถทำให้คุณเทรดหรือการซื้อขายแลกเปลี่ยนอุปกรณ์และก็ตัวฮีโร่ได้นะครับ โดยมีเหรียญในเกมที่ชื่อว่าเหรียญ Rofi นะครับ เป็นเหรียญ Rofi Token นะ ก็มี back โดย เรฟซ่า แล้วก็ลันโซน ที่ไอ้เจ้าตัวนี้แหละที่คุณจะต้องโอนเงินไปนะครับ ก็ team member ประมาณนี้นะครับ มีที่ปรึกษานะ ที่ปรึกษาก็ สอง คนตามนี้นะ คุณสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ Roadmap เดี๋ยวผมไปพูดอีกทีหนึ่งในส่วนของ Whitepaper ครับ และนี่คือหน้าตา partner ของเขานะครับ แล้วก็ Investor นักลงทุนนะ ที่เขาทำการลิงก์มาเนาะ ก็เรียกได้ว่าเยอะทีเดียว เยอะทีเดียวนะครับ โซเชียลมีเดียด้านล่างนะ เดี๋ยวผมพาไปดูในกลุ่มของ Telegram มาก่อนละกันนะครับ กลุ่ม Telegram ของทาง Herofi ตอนนี้มีอยู่ราวๆ ห้าหมื่น คนนะครับ ห้าหมื่นสี่พัน คนนะ แล้วก็ทาง Twitter ครับ มีผู้ติดตาม สี่หมื่นเก้าพัน คนครับ แต่ที่น่าสนใจคือเขาสร้างตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะ ก็ราวๆหนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับ แต่ผู้ติดตามจากทั้ง Telegram แล้วก็ Twitter ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ มาดูในส่วนของ Whitepaper นะครับ เขามีคลิป YouTube ให้ดูนะครับ เป็น เป็น teaser ของตัวเกมคร่าวๆ ผมลองเปิดให้ดูก่อนละกัน แต่ขออนุญาตปิดเสียงเนาะ เพื่อที่จะไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับ จากใน YouTube เองนะครับ เขาก็เป็นตัว teaser ภาพ gameplay ละ ซึ่ง Launchpad ของเขาก็คือ Launch Zone นะครับ หรือ แอล แซด ที่ผมบอกไปแล้วว่าสุดท้ายเราต้องโอนเงินเข้าไปในกระเป๋าของ แอล แซด นะครับจำนวนเหรียญ แอล แซด เนาะ อันนี้คือดีไซน์ของตัวละครนะครับ เห็นอะไรไหมฮะ หลายๆคนบอกนะว่าเกมนี้เป็นเกมโคลนนิ่งมาจากตัว Step Hero เนอะ แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นผู้พัฒนาทีมเดียวกันนะครับ แต่เท่าที่ผมดูชื่อของทีม Dev หรือทีมผู้พัฒนาเนี่ยก็ไม่ใช่คนเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ชื่อเดียวกันละนะครับ แต่อาจจะมี ดีไซเนอร์หรือรูปแบบที่คล้ายกันนะครับ และนี่ก็คือเจ้า Herofi นะครับ เป็น Free to Play Play to Earn นะ คุณสามารถมาเล่นฟรีได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเล่นฟรียังไงบ้างนะ คุณได้ผลตอบแทนในการเล่นฟรีอย่างไรบ้างนะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวสะสมฮีโร่ล่ะนะ ที่ทำให้คุณออกไปต่อสู้ได้นะครับ เนื้อเรื่องก็เป็นแนวฮีโร่ต่อสู้ทั่วไปเลยนะครับ รูปแบบเกมนะ คือจริงๆแล้วผมบอกเลยว่ามันไม่หนีกับเกมอื่นๆทั่วไปนะครับ ในสายนี้เนอะ แต่เขาบอกว่าเกมของเขาไม่เหมือนในเกมอื่นอย่างนี้ครับ คือเกมอื่นๆเนี่ยอาจจะลงคุณลงเป็น dungeon ต่อสู้แบบ พี วี อี แล้วก็ได้ได้เงินมาได้ของมานะ แล้วก็เอาไปขายใช่ไหมฮะ แต่เกมนี้เขาบอกว่าเขาเพิ่มระบบ craft ขึ้นมานะ เพราะว่าหลังจากคุณลงไปต่อสู้ พี วี อี มานะครับ คุณจะได้ของหรือ item มา คุณสามารถไป craft ต่อได้ครับ เป็นอุปกรณ์ต่างๆ และคุณสามารถเพิ่มมูลค่าของอุปกรณ์ของคุณได้นะ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมยังไม่ออก แต่ผมเดาจากตัว text ที่เขาลงมาแล้วกันนะครับ อุปกรณ์ที่คุณ drop จากตัว dungeon สามารถ craft ได้ได้หลายส่วนนะ ว่างั้นเถอะ อาจจะเพิ่มความ rare ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ไปขายได้มูลค่ามากขึ้น มากกว่าตัวอุปกรณ์ทั่วไปนะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ทำการซื้อขายได้ในตลาดหรือ Marketplace ครับ คุณสามารถปั้นหรือสร้างทีมของคุณได้นะครับ โดย โดยเอาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมของคุณนะ รวมไปถึงโหมดใน พี วี พี ครับ ต่อสู้กับผู้เล่นทั่วไปนะครับ ก็มีหลายส่วนละนะแต่ทุกๆส่วนก็ค่อนข้างเหมือนกับเกมทั่วๆไปนะครับ แต่ตรงนี้น่าสนใจครับ เขามีระบบ clan ซึ่งมี สาม ส่วนนะที่ให้คุณไปร่วม join clan ได้ Heaven Midgard และก็ Hell พูดง่ายๆก็คือเป็นฝั่งเทพ ฝั่งมนุษย์ แล้วก็ฝั่งปีศาจนะครับ ซึ่งจะมีระบบเกมตรงนี้ออกมานะครับ ในการเล่นเกมนะ รูปแบบของ gameplay จริงๆเนี่ยเขาจะมีบอกว่าคุณมีตัวละครคือ สาม ฮีโร่แล้วก็ สี่ soldier soldier นี่ก็คือเหมือนทีมกองทหารของคุณนะครับ สาม ฮีโร่ของคุณสามารถแบ่งแบ่งเป็นได้ สาม คลาสนะครับ คลาส Warrior Ranger แล้วก็ Mage คือเผ่านักรบ เผ่านักธนู แล้วก็เผ่านักเวทนะครับ ทั้ง สาม แบบเนอะแล้วก็มีลูกสมุนอีก สี่ คนนะครับ เพื่อจะมาช่วยเหลือคุณในการต่อสู้ นะ ซึ่งตัวฮีโร่ของคุณเนี่ยสามารถสลับสับเปลี่ยนได้นะครับ แต่ละตัวจะมี skill ที่แตกต่างกันนะ ซึ่งมันเหมาะสมสำหรับคนทั้งสองประเภทครับ ในสไตล์ casual หรือชอบการเล่นแบบง่ายๆ คุณสามารถกด Auto Battle ให้มัน auto ไปได้เลยนะครับ หรือใครที่อยากชอบความซับซ้อน คุณสามารถวางแผนได้เช่นเดียวกันนะ เพราะแต่ละตัวเนี่ยฮีโร่ของคุณจะมี skill ที่แตกต่างกันครับ คุณสามารถเลือกใช้งานในสถานการณ์ต่างๆได้เนาะรวมไปถึงระบบ Arena พี วี พี มีระบบ World Boss มีระบบ Tower หรือระบบไต่หอขึ้นมานะครับ ก็เพิ่มโหมดสำหรับสำหรับการผจญภัยมากขึ้นนะครับเนาะและการลง dungeon หรือลง พี วี พี ลงเอ่อ World Boss หรือ Tower ต่างๆนะ ผลตอบแทนที่คุณจะได้มาก็คือค่าประสบการณ์ในการอัพตัวละครของคุณ Material หรือไอเทมต่างๆ ที่สามารถนำมาอัปเกรดได้ อุปกรณ์สวมใส่ รวมไปถึงอุปกรณ์ที่คุณจะเอามา craft ฮีโร่ใหม่ๆได้ ฮีโร่ใหม่นะครับ แสดงว่าฮีโร่ของคุณไม่สามารถอ่ะขออภัย ไม่จำเป็นจะต้องมาจากการเปิดกล่องกาชาปองหรือการซื้ออย่างเดียวนะ คุณสามารถเอามา craft เองได้นะครับ ตรงนี้เขาบอกไว้เลยนะครับ ก็ตัวนี้น่าสนใจนะ น่าสนใจทีเดียวนะครับ แสดงว่าเราไม่ไม่ต้องจ่ายเงินมากขึ้นเนาะเพื่อไปหาฮีโร่ใหม่คุณ craft เองได้นะครับ ฮีโร่ในการดีไซน์ก็รูปลักษณ์ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะมีอ่า type นะครับหรือชนิดของฮีโร่แบ่งไปได้ สาม ส่วนบอกไปแล้วนะ Warrior Ranger แล้วก็ Mage มีคลาสครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนธาตุของตัวละครมากกว่านะครับธาตุไฟธาตุน้ำธาตุสายฟ้านะครับ ซึ่งมีทั้งหมด หก คลาสหรือ หก ธาตุนั่นเองนะครับ ตัวละครของคุณสามารถอัพเลเวลได้ maximum คือ สามสิบ ครับ หลังจากนั้นถ้าคุณจะต้องการเก่งขึ้นมากกว่า สามสิบ มันมีระบบการอัพดาวครับนะซึ่งสูงสุดคุณสามารถมีดาวได้ก็คือ หก ดาว แต่ละตัวละครของคุณจะมี สี่ skill นะครับ skill เนี่ยก็เป็นความสามารถพิเศษของตัวละครละไม่ว่าการทำ damage การ healing หรือการฟื้นพลังต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ละตัวละครจะมี skill ที่แตกต่างกันครับ รวมไปถึงการ Breeding นะฮะซึ่งเกมเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเป็นเหมือนการแต่งงานแล้วออกลูกแล้วกันเนอะเพราะว่าตัวละครของคุณเป็นฮีโร่ล่ะนะครับไม่ใช่การออกไข่เหมือนเกมทั่วๆไปนะครับแต่ละตัวละครมีเพศด้วยนะฮะมีเพศด้วยนะซึ่งลูกที่ได้จากพ่อและแม่นะครับจะถูกแบ่งดังนี้ครับ ถูกแบ่งเรื่องธาตุก่อนนะครับถ้าคุณผสมพ่อแม่เป็นธาตุไฟอ่ะลูกแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธาตุไฟนะถ้าผสมธาตุไฟกับธาตุน้ำก็จะมีการสุ่มเป็นธาตุอื่นๆครับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ธาตุไฟ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ธาตุน้ำแล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ธาตุความมืดนะครับเขามีตารางในการสุ่มอยู่ใน Whitepaper เรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึง skill ด้วยนะแต่ละตัวฮีโร่ของคุณจะมี skill อยู่ สี่ skill ถ้าพ่อและแม่มารวมกันเนาะเป็น แปด skill เด็กหรือลูกของตัวฮีโร่ของคุณก็จะสุ่ม skill จากพ่อและแม่ออกมาครับได้ตัวละครตัวใหม่แล้วก็ธาตุก็มีการสุ่มมาด้วยนะครับ อุปกรณ์การสวมใส่นะมีหลายส่วนมากครับหลักๆก็คือ ห้า ส่วนนะฮะเป็นอุปกรณ์ชุดป้องกันมีอาวุธละมีความ rare ด้วยนะครับ common rare แล้วก็ epic นะก็จากภาพก็ตามนี้เลยนะครับมีระบบดาวเนอะมีระบบสีอ่าอย่างเช่นเป็นสีม่วงสีแดงสีทองนะครับก็เป็นระบบความ rare ของอุปกรณ์ของคุณครับที่หาได้จาก การลง dungeon รวมไปถึงการ craft ขึ้นมาเองด้วยนะ Marketplace ครับระบบการซื้อขายในตลาดนะก็เหมือนกับเกมทั่วไปแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าในช่วงแรกของการเปิดตลาดซื้อขายครับจะใช้เหรียญ บี ยู เอส ดี ในการซื้อขายในช่วงแรกนะหลังจากนั้นครับโทเค็นถึงจะออกมาในช่วงหลังนะครับ เออ ก็ มีโทเค็นของเขานะครับชื่อว่า Rofi นะ Rofi ก็เกม Herofi ใช่ไหมตัดคำว่า He ออกไปนะครับผลประโยชน์ที่แจกจ่ายกันตัวนี้ผมผมบอกว่ามันคล้ายๆเกม Dragonary แล้วกันเนาะซึ่งถ้าคุณมีฮีโร่หรือ rank ของคุณมากสุดก็คือหนึ่งดาวผลประโยชน์ทั้งหมดหรือบล็อกจากเหรียญ Rofi ครับจะแจกจ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองดาว สองเปอร์เซ็นต์ นะถ้าคุณมีฮีโร่หกดาวก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีการแจกจ่ายในระบบ พี วี พี Battle อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ Tournament หรือ Event ต่างๆอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับน่าจะเป็นประมาณนี้นะก็ก็ผู้เล่นที่เป็น Free to Play เข้ามาคุณก็ได้ผลตอบแทนไปค่อนข้างน้อยละนะค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับผู้เล่นที่ขยันอัพตัวละครแล้วก็เก่งมากขึ้นนะครับคุณก็จะได้ส่วนแบ่งไปมากขึ้นนะครับ และการใช้จ่ายของเจ้าเหรียญ Rofi นะไม่ว่าจะเป็นการอัพเลเวลตัวละครการซื้อเหรียญหรือการ craft อุปกรณ์ต่างๆนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญ Rofi จะถูก burn นะครับถูก burn เผาทิ้งไปเลยนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่งไปถึง Developer หรือทีมผู้พัฒนา สองเปอร์เซ็นต์ ถูก Advisor นะครับแล้วก็ส่วนต่างๆก็ สิบเปอร์เซ็นต์ Marketing สิบเปอร์เซ็นต์ Add on Liquidity นะครับแสดงว่าก็เป็นการป้องกันการเฟ้อของเหรียญ Rofi ของเขาแหละนะครับผม Nft ครับหรือตัวละครของคุณนะก็จะถือว่าตัวละครคุณเป็น Nft นะฮะมีเพศนะทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะครับสามารถผสมพันธุ์แล้วก็ออกลูกออกหลานได้ว่างั้นเถอะนะครับทุกๆตัวเมื่อคุณได้มาครั้งแรกนะครับจะได้เป็นหนึ่งดาวนะได้หนึ่งดาวอันนี้คือตัวละครตัวฟรีที่คุณได้มานะครับที่เขาแจกจ่ายให้นะส่วนลูกหลานของตัวละครนะครับเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ย ตัว ดาวที่เกิดมานะครับจะต่ำกว่าตัวพ่อแม่เสมอนะพ่อแม่สามดาวผสมกันลูกจะต่ำกว่าตัวพ่อแม่นะครับและดาวของตัวลูกจะไม่เกินสามครับหมายความว่าถ้าพ่อแม่หกดาวตัวลูกก็แม็กซิมัมได้แค่สามดาวนะครับ เนาะซึ่งพอเมื่อพ่อกับแม่มา มา breeding กันแล้วกันนะครับระหว่างการ breeding นั้นนะคุณไม่สามารถเอาตัวพ่อหรือตัวแม่เนี่ยไปต่อสู้ได้นะครับหรือไปทำฟาร์มได้เนาะแล้วก็มีระยะเวลาของของการ การคลอดหรือการฟักไข่ละนะครับเนาะก็ลองมาดูตรงนี้แล้วกันนะรายละเอียดเขาค่อนข้างเยอะเลยซึ่งซึ่งตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่าต้องไปรอดูตอนเกมเปิดอีกทีว่าระบบจะเป็นยังไงมีการปรับปรุงแก้ไขหรือเปล่านะครับ มีโทเค็นที่ชื่อว่า Hero Egg Hero Egg คืออะไรครับ Hero Egg ก็คือโทเค็นหรือจำนวนเหรียญเนี่ยแหละที่จะไป ฟักขายหรือซื้อตัวละครที่ชื่อว่า Genesis Hero หรือตัวละคร แบตแรกออกมานะครับซึ่งมาดูจากภาพนี้ดีกว่านะครับ เหรียญ Hero Egg หรือโทเค็นของ Hero Egg จะมีทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญครับเพื่อทำการฟักตัว Hero ยุค Genesis หรือ Hero ล็อตแรกมา ห้าพันสองร้อย ตัวครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็สามารถเอามาทำสร้างของ Baby Hero ได้นะแล้วก็แล้วก็ ทำให้เขาพัฒนาขึ้นเติบโตขึ้นเป็นฮีโร่ตัวใหญ่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเป็น Adult หรือเป็นฮีโร่ผู้ใหญ่แล้วคุณก็สามารถเอามา breeding เพื่อกำเนิดลูกฮีโร่ได้นะอันนี้ก็คือ loop ของฮีโร่ครับหรือว่าคุณสามารถเอามาต่อสู้หรือทำ quest หรือลง dungeon เพื่อได้เหรียญ Herofi กลับมานะครับก็ loop ของเกมประมาณนี้เลยนะครับรายละเอียด detail เดี๋ยวเข้ามาดูใน Whitepaper ของเขาได้แล้วกันนะครับเนี่ยอันนี้คือการ whitelist นะอย่างที่ผมบอกแล้วในต้นคลิปนะครับถ้าคุณทำการ whitelist และเป็นอยู่อันดับแรกเขาจะแจกสิบตัวละครนะที่เป็นฮีโร่สองดาวนะครับอันดับที่สองได้ตัวละคร สองดาวหกตัวนะครับอันดับที่สามก็สองดาวสี่ตัวซึ่งตัวนี้ผมไม่ได้ทำบอกเลยไม่ได้ทำนะครับก็ใครที่สนใจทำก็สามารถเข้ามาทำได้นะครับและตรงนี้ที่เขาติ๊กเอาไว้ก็คือถ้าใครทำเสร็จนะ join whitelist แล้วก็ complete เรียบร้อยเขาจะแจกตัวฮีโร่นะตรงนี้น่าจะเป็นตัวสองดาวฟรีนะครับตัวสองดาวเนาะ ก็ลองดูนะครับใคร join whitelist ไว้นะส่วนใครที่ไม่ join whitelist และเข้าเล่นเกมใหม่ๆจะแจกตัวฮีโร่หนึ่งดาวนะครับหนึ่งดาวนะ ก็ Whitelist เขาอ่ะขออภัย Whitepaper เขาประมาณนี้นะครับ มีรายละเอียดของทีม Advisor ก็เป็นหน้าการ์ตูนนะ ใครสนใจก็เข้ามาอ่านได้ ไปดู Roadmap กันดีกว่าครับ ในส่วนสุดท้ายของ Whitepaper ของเขาเป็น Roadmap นะครับ ซึ่ง quarter ที่ สาม ตอนนี้แหละนะ ตอนนี้เขาทำการ Testnet หรือทำการทดสอบระบบเรียบร้อยนะ หนึ่งพัน tester หนึ่งพัน คนที่มีสิทธิ์เข้าไปร่วมทำการ test ของเขานะครับ Marketplace เตรียมออกมาแล้วนะ ระบบตลาดซื้อขาย quarter ที่สี่ ในช่วงปลายปีครับ Herofi จะทำการ Public ใน Android ก่อนนะครับ Android ก่อนนะ ระบบการทำฟาร์มจะมา การผสมพันธุ์จะเข้ามาครับ สามารถ staking ได้นะครับใน Partner Token นะครับ ส่วนต้นปีหน้า สองพันยี่สิบสอง quarter ที่ หนึ่ง ครับ จะทำการ Public ใน iOS ครับ และ Governance Release จากที่รีวิวมานะครับ สรุปแล้ว Whitepaper มีแค่นี้นะครับ จุดสังเกตก็คือว่า Audit เขายังไม่มานะครับ Audit ยังไม่มานะ ใครที่สนใจเข้ามาเล่นเกมนี้หรือทำ Whitelist เกมนี้เอาไว้นะครับ ก็รอดูก่อนละกันนะครับ ในเรื่องการประกาศซื้อขายเหรียญยังไม่มีนะครับ ยังไม่เห็นนะ ก็ประมาณนี้ ใครที่เจอเหรียญเขาแล้ว Lofi แล้วตอนนี้ยังเป็นเหรียญปลอมอยู่นะ ยังเป็นเหรียญปลอมนะครับ เพราะรายละเอียดจากเว็บไซต์ที่ผมมาดูให้เนี่ยยังไม่มีมานะครับ ต้องระวังนะ เกมใหม่ๆ ต้องระวังนะครับ ไงฝากเกม Herofi ไว้ด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ